สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ St. Nurse นะคะ ก็มาเจอกับพี่นุชเหมือนเดิม วันนี้นะคะอยากจะมาคุยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งไปอ่านมาก็เลยอยากจะมาสรุปให้ได้ฟังกันนะคะ ก็ก่อนที่จะมาคุยอันนี้นะคะ อยากให้รู้อันนี้ก่อนนะคะ ก็คือเวลาที่หัวใจมีการบีบตัวนะคะ systolic เนาะ ก็เลือดเนี่ยขอคุยด้านนี้แล้วกันเนาะ เวลาที่บีบตัวนะคะ เลือดก็จะลงมานะคะ แล้วก็พอหัวใจห้องล่างเนี่ยมันก็จะมีการคลายตัวนะคะ เพื่อที่รับเลือดนะคะ เข้ามานะคะ เต็มเต็มแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยเวลามันรับเลือดมาอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าค่า EDV นะคะ ก็คือ End diastolic volume นะคะ volume ก็คือปริมาตรปริมาณเนาะ diastolic ก็คือการคลายตัวนะคะ คือปริมาตรหลังการคลายตัวนะคะ ก็คือตรงนี้ ทีเนี้ยพอมันรับมาใช่ไหมมันก็จะมีการส่งเลือดต่อออกไปนะคะ ทีเนี้ยเวลาที่มันส่งเลือดออกไปนะคะ บางเคสนะคะ โดยเฉพาะ heart failure นะคะ มันไม่สามารถส่งเลือดออกไปได้หมด สมมุติมันรับมาเต็ม 100 นะคะ มันอาจจะส่งออกไปได้แค่ 40 ml นะคะ แล้วก็เหลือค้างไว้อยู่เนี้ย 60 ml เลือดที่มันค้างอยู่เนี้ยเขาเรียกว่า ESV นะคะ End systolic volume นะคะ systolic ก็คือการบีบตัว volume กับปริมาตรเนาะคือ ค่าปริมาตรหลังบีบตัวนะคะ คือหมายถึงว่าพอบีบออกไปปุ๊บ เลือดเหลือค้างเท่าไหร่นะคะ ก็คือค่า ESV นะคะ ส่วนเลือดที่ถูกบีบออกไปเมื่อกี้ที่เราคุยกันได้ 40 ml เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า stroke volume นะคะ ก็คือสรุปได้ว่าตัว stroke volume เนี่ยมันเป็นค่า EDV เนาะ diastolic ลบด้วย ESV อีกรอบหนึ่งนะคะ เวลาที่หัวใจคลายตัวเลือดก็จะเข้ามาแบบนี้ แล้วก็จะมีการบีบตัวนะคะ เอาเลือดออกไปนะคะ เลือดที่ออกมาเนี่ยเรียกว่า stroke volume นะคะ ส่วนตัวที่ค้างอยู่เนี่ยเรียกว่า ESV ขอมาเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับเคส heart fail ที่เราคุยกันเรื่อง EDV ESV นะคะ ไม่แน่ใจน้องๆเคยได้ยินคำนี้ไหม ejection fraction ถ้าเคยได้ยินแบบหมอ cardio เขาทำ echo นะคะ ดูค่า EF เนาะ การคำนวณนะคะก็คือ ที่บอกว่ามีเวลามีเลือดเข้ามาใช่ไหม สมมติเข้ามาได้ 100 นะคะ แต่บีบออกไปได้แค่ 40 เราก็จะเอามาหารกันนะคะ ก็คือ 40 หาร 100 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 40% นี่ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยน้ำเลือดเข้ามาตั้ง 100 แต่บีบออกไปได้แค่ 40อะแล้วค้างอยู่ในนี้ ค้างอยู่ในนี้ตั้ง6 60อะก็คือ ก็รู้แล้วว่าหัวใจอะมันปั๊มน้ำออกไปได้ไม่ดีแบบนี้ก็คือเป็น heart fail อะคือหมายถึงว่าหัวใจล้มเหลวไม่สามารถบีบตัวบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยพอรู้อันนี้แล้วเนาะก็มาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งคือเวลาหัวใจคนเรานะคะ ใน 1 นาทีเนี่ย ก็จะเต้นหลายครั้งใช่ไหม ถ้าในผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเต้นอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีเนาะ ทีนี้เราก็อยากรู้ว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยที่มันบีบตัวเนี่ยมันออกมาเท่าไหร่ ซึ่งก็คือค่า stroke volume ที่คุยกันเมื่อกี้คือบีบออกไป 1 ครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า stroke volume เนาะ เมื่อเอามาคูณกันนะคะ ก็จะได้ค่า cardiac output ก็คือก็จะได้รู้ว่าใน 1 นาทีเนี่ยมันมีเลือดออกมาทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างเช่น stroke volume คำนวณมาได้ 100อ่ะ ส่วน heart rate ของคนนี้เต้นได้ 60 พอคูณออกมา 100คูณ60 ก็คือ 6,000 เนาะ แสดงว่าในเคสเนี้ย cardiac output เท่ากับ 6,000 ml หรือ 6 ลิตรนะคะ ซึ่งก็เป็นค่าปกติคือผู้ใหญ่ทั่วไปก็คือจะมีเลือดนะคะที่สูบฉีดออกมาเลี้ยงร่างกายเนี่ยใน 1 นาทีเนี่ย 5-6 ลิตรนะคะ มาเลี้ยงร่างกายของเรา ถ้าน้อยกว่านี้นะคะ ก็คนไข้อาจจะมีปัญหาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ไม่พอ เกิดช็อกได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้จะพบในเคสที่เป็นพวก hypovolemic shock นะคะ คือแบบเกิดจากแบบว่าเสียเลือด หรือถ่ายเหลวเสียน้ำเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เลือดเข้าหัวใจน้อยลง พอเลือดเข้าหัวใจน้อยลง ก็จะออกจากหัวใจน้อยลงนะคะ ก็ตรงไปตรงมาเนาะ ก็คือสรุปได้ว่าตัว cardiac output เนี่ยจะเยอะหรือจะสูงก็ขึ้นอยู่กับฝั่งนี้นะคะ เช่น ถ้าคนไข้ออกกำลังกายมี heart rate ที่เพิ่มขึ้นเนาะ ก็จะมี cardiac output เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้มากขึ้น หรือว่าถ้ามี stroke volume ลดลง ฝั่งนี้ก็จะลดลงนะคะ ทีเนี้ยตัว stroke volume นะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับมันนะคะ ก็จะมี Preload Afterload แล้วก็ contractility นะคะ แปลว่าความสามารถในการบีบตัวนะคะ ของหัวใจเนาะ ทีเนี้ยจำได้ไหมที่พี่นุชพูดถึงค่า EDV นะคะ end diastolic เนาะ ค่าปริมาตรหลังการคลายตัวเนาะ เวลาที่หัวใจคลายตัวก็จะรับเลือดเข้ามาเต็มตรงนี้นะคะ ไอ้ค่าตรงเนี้ย EDV เนี่ย ก็คือ Preload นะคะ ถ้าพูดง่ายๆน่ะข้อสอบเนี่ยมันจะชอบถามเนาะของพยาบาลจะชอบถามว่าการลด preload เนี่ยต้องลดแบบใดเนี่ย คือข้อใดต่อไปนี้เป็นการลด preload นะคะ พูดง่ายๆก็คือมันคือน้ำเลือดนะคะ ที่เติมตรงนี้ก็คือถ้าน้ำหรือ volume ในร่างกายเนี่ยมันลดตัว preload ก็จะลดเหมือนกันจำง่ายๆก็คือ เช่น การให้ยาขับปัสสาวะ furosemide นะคะ ก็คือจะทำให้คนไข้เนี่ยฉี่ออกนะคะ ก็จะเป็นการลด volume ในร่างกายเนาะ หรือการจำกัดน้ำนะคะจำกัดเค็ม พวกนี้ก็คือลด volume ในร่างกาย พอลด volume ในร่างกายน้ำที่เข้าสู่หัวใจก็จะลดลง อันนี้ตรงนี้ก็จะลดลงเหมือนกัน อีกอันนึงคือการให้ NTG นะคะ หรือยาขยายหลอดเลือดดำเนาะ ถ้าจะจำสรีรวิทยาได้นะคะ ก็คือหลอดเลือดดำเนาะก็จะเข้าสู่หัวใจห้องบน ใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าหลอดเลือดตรงเนี้ยเราไปขยายมันเนาะ คิดถึงท่อนะคะ ท่อที่มีขนาดกว้างก็จะมีแรงดันต่ำเนาะ เข้ามาได้น้อยลงนะคะ ตรงตัว preload ก็จะลดลงนะคะ เรามาพูดถึงตัว afterload เลยดีกว่า Afterload นะคะ ก็ถ้าให้จำง่ายๆก็คือแรงต้านทานตรงนี้นะคะ ปกติแล้วเลือดที่อยู่หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ ก็จะผ่านหลอดเลือดแดง aorta นะคะ เพื่อที่จะไป เลี้ยงร่างกายเราเนาะ ทีเนี้ยแรงต้านทานก็คือหมายถึงแรงต้านทานตรงนี้นะคะ คือหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยมันจะต้องมีการบีบตัวเพื่อที่จะส่งเลือดออกไป แต่ว่าถ้าตรงเนี้ยถ้าหลอดเลือดแดง aorta มันเล็กมันตีบนะคะ ก็คือจะมีแรงต้านทานสูง คือตัวเนี้ยมันก็จะต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะส่งเลือด ต่อไปได้นะคะ แต่ว่า เราก็จะมีวิธีการลด Preload เอ้ยลด Afterload นะคะ ก็คือ การให้ยาขยายหลอดเลือดแดงนะคะ เช่น hydralazine นะคะ หรือ กลุ่ม ACEI พวกที่ลงท้ายด้วย pril อะค่ะ เช่น enalapril แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้จะทำให้คนไข้มีอาการไอมากนะคะ ถ้าเป็นเยอะๆ คุณหมอเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวกกลุ่มยา ARB เช่นพวก losartan นะคะ พวกนี้ก็คือเป็นยาขยายหลอดเลือดแดงทำให้ตรงนี้มันขยาย เพื่อที่ หัวใจห้องล่างซ้ายของเราจะได้ไม่ต้องออกแรงมากในการที่จะบีบเลือดออกไปเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ สรุปแล้วกันถ้า preload นะคะก็คือ ถ้าเราจะลดน้ำที่เข้าหัวใจห้องล่างนะคะ ก็คือ ต้องลด volume ในร่างกายนะคะ ลด volume ในร่างกายโดยการให้ยาขับปัสสาวะ Lasix หรือ furosemide จำกัดน้ำจำกัดเค็มนะคะ แล้วก็ให้ยา NTG ยาขยายหลอดเลือดดำนะคะ เพื่อที่จะให้เลือดเข้าสู่หัวใจ ช้าลงนะคะ ส่วนการลด afterload นะคะ ก็คือการลดแรงต้านทานนะคะ ก็คือให้ยาขยายหลอดเลือดแดงนะคะ ได้แก่ hydralazine enalapril เนาะหรือว่า losartan นะคะ